ผ่อนให้เองเลยครับ ลงมาจัดกับกูลงมา ก็โทษครับผมไม่สามารถลงไปจัดกับพี่หลวงได้ครับ ใช่แต่ลงมาจัดไม่ได้อะ พอดีก็ตำรวจไปติดกับรถไว้แล้วครับ ผมไม่สามารถลงไปนี่ได้ ขนาดเจ็บพุงเหี่ยวอย่างเหี่ยวใส่รูต่อรถ ก็ก้อยปอมหมดแต่เดช ได้เหลืองกูแหละ ตกลงไปไม่ไป ไป แต่ทำไมมัดจำไม่ได้กับผมผู้ใหญ่แดงนี่ ปักผัวไม่เกี่ยวผู้ใหญ่แดงผู้ใหญ่ได้ไม่ว่าเปล่าไปไม่เกี่ยวกันไม่มัดจำผมไม่ไป น้ำเกี่ยวร้อย ไม่เอากันไม่มัดจำผมไม่เชื่อใครคนเดียวโยลอกกันเพน อันวันก่อนติงแล้วรับคนที่บ้านโพล นี่ครับไอ้บ่าวอันว่าไปตรงมันโลตัสตีเอาตอนไหนผมว่าผมไปโลตัสผมก็200ขาดทุนถึง 3,900 ร้อยมันไปโลตัสภูเก็ตนู้นโอ้ ใจก็ว่าโตหลายจอบด้วยคุยพันลังกวาง ใจโตหลายเลยตีว่าพอต้องกันเจอนายมิงแต่แรกเขาไปเจอตัวรถไฟใจก้อนในเก้นี่รถไฟ ไม่เคยได้ขี่รถไฟอยู่ยังไง ว่าจนนะ ไม่ใจเคยได้ขี่รถไฟมันพอกินเลยถึงแกไปเจอตัวแล้วแกไม่ติดตำปลื้อผมไม่ตัวเล่นกับคนใกล้ตัวปลื้อแกไปกว้างคนว่าโบที่ไปเจอ